สวัสดีพี่น้องบ้านห้วยไผ่ พอต่อจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปี แต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้า ถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความหาลงไป จะพอตอนไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจไอ้ยังคงมั่น คำสัญญาที่มีต่อกัน คือเจ้าเท่านั้นไอ้ยังบ่ลืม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  แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาเคียงคู่ยอกเย้าก็เล่านั้นแทบเป็นบ้า ไหนบอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาหมดเวลา แล้วคนลาย ใจ สัญญาไว้ที่บ่มีไผมาไก่แม่นพี่คนเดียวตัวนี้ที่เคยเว้าต่อกัน จากเมื่อนั้นที่เคยมันหัวให้รักษาตัวเองเฮือนอายไม่ใจซ่อนอาวรณ์คำแม่นปีแม่นอีหลีที่โมโทมาบอกว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ยืนร้องไห้แทบบอกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้อมันปวดอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้ไอมาเพื่อบอกลาจะขอจำไว้ฮักเจ้าแพ้ตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้ ที่บอกมีไผให้มันเสียเวลา ก็แค่ที่สองขารักอกหักนา ที่มีให้น้องมาช่วยคอยซับน้ำตาแค่รอตอนที่ลาเข้ามาบอกใจ ยามท้อ พ่อสอนที่หมุนเวียนเปลี่ยนเกินพ่อสอนที่หมุนเวียนเปลี่ยนเกินจากไปเดือนเดือนไปให้ผ่านเอาความสั่งความหักเตือนนี้บ่มีมือที่อวยขึ้นขอบใจเปิดมีแต่ความเจ็บช้ำใจแล้วก็บ่ปานฟ้าผ่าแรงใจแล้วก็บ่ปานฟ้าผ่าแรงฟ้าลงแห้งแทงใจอายแทงใจ อาย บอสโนหมอลำเสียงวิหกสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอน้ำพองทุกผู้ทุกคนเด้อขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีครับ อ๋อครับเป็นว่าเจอกันครับ ขอฝากศิลปินตัวน้อยๆจาก จังหวัดหนองบัวลำพู นี่คือน้องนางคูณนัทภู สู้เขานะสู้เขา มาแล้วบอกหมอยองหน่อย เฮ้
เบิ่งทางฟังป่า คำไปทางอีสาน หอตาบ้านแก่นางอยู่บ้านนา ชาตินี้เจ้า คือที่นั่งมองน้ำตา ยามเมื่อใดป่า หอกวนอยู่เทิงบน แนมบนหำย้อยแดดอ่อยๆยามเมื่อแดง น้องคำแพงคือสิกู ลาปอนลา ตายอีกก็โดน กับมหานามนยามมองบนในหัวใจ อายคิดหอดเจ้า คือนางคิดหอดดี ก็อยากจากไกลนี้ น้องพี่คงเปลี่ยนไป หาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวมา นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเขาเรียงราย น้ำตาไหล ปวดหัวใจอยู่กับนาง ยานแต่เจ้า ยานยานยานแต่เจ้า ยานแค่ยา นั่นเป็นไปเป็นไม้ตา อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ อายเขียนบอดเจ้า คือนางคิดบอดดี ก็อยากจากไกลนี้ น้องพี่ก็คงเปลี่ยนไป หาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอววา นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเก่าเรียงราย น้ำตายไหล ปวดหัวใจกับโยกับนาง ยานแต่เจ้า ยานยานยานแต่เจ้า ยานแต่พ่อ นั่นเป็นไปเป็นไม้ตา อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ
อะไรยักษ์ดีเต็มร้านกับงานเนี่ย อีกหนึ่งผลงานเพลงจากน้องอ๊ะอายครับ ขอเสียงแม่ห้างน้อยได้แล้ว
เติมจังเลยที่เราเคยจะต้องใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็วนวนแต่จริงเนาะแต่เราเป็นแม่ห้างน้อยกอดไปสองจะคอยมันก็เลยที่หนักสิน้องบอกข่าวไปใจไว้ในตัวเองแม่ห้างยังเฮาถึงจะต้องสงสารใจที่มากันทั้งแก่กันแทนว่าทิ้งบ่เซ็งยันแม่ว่าน้องบ่เฮียคือเพลงเขาเป็นแม่ห้างอย่างที่บ่ทิ้งบ่ตั้งบ่กระวังคือคำรำพันแม่ห้างยังคอยถึงได้ใจงอยร้านว่า โอ้นาที่อายมาจะตอนแดนไป10%เพราะแม่ห้างเป็นบ่ได้เป็นคงเดียวอย่างไอบ่เสียวแต่สาวน้อยที่อายมาจะจอยเอิ้นน้องอ้อยยิงตายันไอตกแม่ห้างไอตกมาต่อหน้าตาก็ปัดเตวัดนางเอ้ยฉันว่าเคยอาคา ใจบ่เป็นใจอีหลีบ่บ่สิรอยังเอาพระดำอยากทำคนเปิดเผยก็เลยเสือจะได้แก่เสือบอกกันคันขาดเป็นกับการน้องก็สิพอทุกต้องทุกตาสิบอกมันบ่ไม่บ่นอนดอกว่าอยากลองอยากลุ้นอยากรอต้องขอไปเป็นผู้ซักต้องขอกับน้องอีแล้วคือว่าจะนอนที่ตัวคนเดียวปฏิบ่ฮักบ่เหี่ยวเป็นบักเดียวกันตากันมาแม่มาออกมาเล่นบักตูนทิ้งกันโอ้นาอันแม่หาว่านั่นละบ้านโลกมาโดนดาวคนดีเป็นต้นมาไล่เจ็บของเดียวได้เดียวมีบ้างการเดินทางมาขอกันบ่แล้วมาลูกต่อกันได้อ๋อได้อ๋อได้อ๋ออ๋ออ๋อกันได้อ๋อได้อ๋อได้อ๋อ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  กันได้อ๋อจะตัดเป็นตับเปิดเฮากับบ่แค่ได้เสร็จแล้วให้มาเอาแนวยามแม่ อยากลงอยากลุ้นอยากรอก็ขอไปเป็นคู่ซักบอกขอกับน้องนี่แล้วควรจะนอนที่ตัวคนเดียวสวัสดีบ่ฮักบ่เหี่ยวไปเล่นบักเลี้ยวกันนากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักชวนที่กันโอ้นาแม่ฮักว่านั่นละพานโลมาโดนน้ำคนนี้เป็นสภาและคือของแก้วในที่เรามีบ้างการเดินทางมาพอกันบ่แล้วมาลูกรอกันได้อ๋อได้อ๋อได้อ๋ออ๋ออ๋อกันได้อ๋อได้อ๋อได้อ๋อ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 
สา มึงเบิ่งหลานกูดู เด้ เต้าอ้อม หาหอบเอวอยู่
เอา
หลานเด้อกูเด้อหลานเด้อหลานเด้อ
ไม่อยากออกออกก็ไปลูกหลาน
เดี๋ยวหยุดก่อน
เอาเป็นยังไงลูก
นี่หอดหยุดบอก
เดี๋ยวหยุดให้ยังคนตีกันบอก
เฮ็ดหยังอยู่ได้ยังลูก
อันหนูเอาเงินก่อนค่ะเดี๋ยว
โอ้ยมันจะเป็นลูกพ่อนาให้จะได้ก็ได้เนาะแห่ทางหลานเลย
ขอบคุณค่ะ
เออเขากระสิมีไงจังน้อยยุ่นล่ะเขาจอด
เออ
อยู่เนาะ
เดี๋ยวอันนี้ผู้ร้องนี่เมื่อย
เออ
มันคือบ่เมื่อยเป็นนะแหม
ท่านเด็กอ๋อเด็กอ๋อ ลุกขึ้นพี่เสือ พี่เสือลุกขึ้น
เฮ้ยคนเดียวจอบผู้เบาเนาะ
อันนี้ขอแนะนำตัวนะคะนี่ผัวหนูค่ะ
โอ้ย
คุณย่า
ก็บาปน้องเขาให้เนาะ
แล้วแต่ค่ะใครจะว่าไงก็ช่างแต่นี่คือผัวหนูค่ะ
คุณย่า อาเสือมีลูกสองคนแล้ว
ไม่ใช่ อาเสือไม่มีลูกแล้วเชื่อสิตอนนี้อาเสือโสด
ค่ะ
อายืนค่ะยืนค่ะ
และ
ละ
ใครเห็นแล้วผัวเจ้าน่ะ
คือเดาว่าเป็นตามีแห้งแต่ละ
ใครเห็นแล้วผัวเจ้าน่ะ
ไหน
นี่ดิ
มาเขา เดาเร็วเฮ้ย เฮ้ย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 
นี่แหละแม่นี่แหละเราจะเมียเป็นตาพี่แห้งยอมัน
คุณย่าคะ
ฮะ
หนูอยากดูแม่เสือสาว
แม่เสือสาว
เออ
เอาตัวไหนดีคะ
ตัวนี้ค่ะ
ฮะ อันนี้มันเป็นแม่เสียสาวนี่ลูก
ไม่เป็นอย่าง
นั่งเน่าเป่าดิ
โอเคค่ะ
เอาไหม
เออสมมติเอาเสือสาวกันแล้วกันล่ะ
โอเคไป
แม่เสือสาวไทยเธอสวย
ยั่วจ้า
อ่อนระทวย
เฮ้เฮ้
เมื่อเธอยิ้ม
ต่ำลงต่ำลง
เสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม คุณย่าคะ คุณย่าทำไม่คือเลยค่ะ
ทำให้คือ วันนี้ไปกินเจียวฮ้อนมาจุกท้องลูกไปกินเจียวฮ้อนบ้านแม่แกนมา
โอ้ย
โอเคค่ะ
แม่เจ้าคืออย่างคือโคตรเอวทรง
นะ
พ่อ
ครับ
กูจุกเจียวฮ้อนเนาะ
นี่ต้องดูคนนี้
เอออ่ะกังฟู
เอา
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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 เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่น เสียงดังอะดังปัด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 
เดี๋ยวเป็นหยังเป็นอีหยังจะไปอุ้มแม่
ร้านกูสิแอลส่ง กูสิประเด็นเงี้ยน้ำเขา
เมีย
ฮะ
นี่พูดหนึ่ง
ไผ่
เฮ็ดไอ้ตะมูเฮ็ดไอ้ตะมูเดาไหม
เออ
เมีย
ผู้ใดล่ะเขาอยากให้อยากเห็น
เงินออกก่อน นี่
นี่
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อน
เฮ็ดให้แต่ผู้อื่นถึงเจ้าของซ้ำไป
มานี่ดู
เดาว่าเป็นก็ค่ะ
ยังไม่
เอวลันปัดลันปัดลัน เอวลันปัดลันปัดลันปัดจะแอวมันลัน เอวลัน
เต้นก็เป็นแล้วพ่อ
พอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้ว
ลันปัดนี่ละ
ท่านได้ออกแต่ตั้งแต่เดี๋ยวค่ะเอาไหม ท่านได้ออกแต่ตั้งเป็นตั้งเป็นกับพ่อแม่ได้กันแล้วให้มาเอาแล้วกับแม่
เอาผลงานเพลงคู่สักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับบอกพิเศษให้แม่ๆทั้งหลายที่เตรียมใจตัวที่ตอนนี้นะครับ ผลงานเพลงของพี่แพรวพราวแสงทองนะครับ กับพี่เพชรสารา ปีนี้ฝนบ่ดีนางกะแลงงามกะแลงแห่งแห่งกะแต่นอกะแต่นอกะแต่นอไอ้ซอยปอ
พออยู่
น้องจากาน้องต้องการ
หน้าน้อยแม่ให้มากันหน้าว่า ยังบ่เคยได้ว่าไทยรอได้เอาไทยเอามา ยังลงอยากไปวัน ให้เป็นตั้งแต่ปักไหวันตั้งรี พอจะดูสิทำกินเอากามาลงดินบ่ได้
สิให้อายเฮ็ดจังใด หรืออายต้องไปปล่อยน้ำเสียหน้าดอก สิเอาน้ำเขาไหลสักใด บอกมาไว้ไว้อายพร้อมจะปล่อยน้ำอายสิไปปล่อยน้ำใส่หน้าคนงาม หน้าน้องแห่งแห่งพอสิได้มีลางสิได้ขาดดำทำนาตามฤดู น้องนอนจากบ้านกันแค่นั้นน้องเป็นไงคันแท้
ยังขาดคนดูแล
ไอ้สิอาสาคนคอยเทคแคร์
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่แน่ให้
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้อง
ขยับเข้ามาไป
น้องน้องสาปาดอันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้
อย่าขาดคนดูแล
ไอ้สิอาสาเป็นคนคอย take care ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่น้าน้องแน่ ไปน้ำใส่น้าน้องแน่ อายุ 12 ปีแล้วบอกพี่น้องลูกตอนนี้เป็นจังไดความรักโสดมาละโสดมาลูก โอ๊ย อย่าบาป ผู้สาวบ้านไหนสิไปมากเพื่อนเท่านั้น
หลายกระโดดแล้ว
เฮ้ย เกิดมาบ้านนี้ว่าจะขอก็โสดเนาะ
ขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องสาปาดกันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท้
อย่าขาดคนดูแล
อาสาเป็นคนคอย take care ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่ ขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่น้าให้แน่ อันน้อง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 สาปาดกันแท้นาน้องอลังการแท้
อย่าขาดคนดูแล
ไอ้สิอาสาเป็นคนคอย take care ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่ ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีทุกบาททุกสตางค์ของพี่ของน้องนะครับผม ขอให้พี่น้องได้ขึ้นกลับไปเป็นร้อยเป็นล้านเท่านะครับเด้อ เอาส่วนในอีหลาหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาบอกกับพี่กับน้องจะหน่อยบัดนี้
เอาโปรเตียนยกขางหันไปเติมเบียร์จะข้าวหนึ่ง
โอ้ยผู้ใดว่าแต่บัดห่วยไพ่เพิ่นกินเบียร์จักเทื่อ
กินยังขันสา
เหล่าสีพุ่นค่ะ
อ้วนแล้ว ว่าธรรมดาก็อื่นก็ได้ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านห้วยไผ่สู้ปู่สุคนครับพี่น้องชาวอำเภอน้ำพองพี่น้องสุหม่องสุบอนครับที่ไม่กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในคำขึ้นนี้นะครับผู้ใดมากมื่อนี้ก็ขอให้โศกๆมันหมานรับรวยๆงวดสีมาถึงสามโตตรงๆเลยอีแม่เด้อสาธุสา
ไม่หยัง
มื่อนี้คนคือหลายแท้
โอ้ยก็ยังบอกอยู่ว่างานฟรี
เอาจี ป๊าดไทยบ้านห้วยไผ่มาของฟรีได้กูว่า
วิว่าบ่ได้เด้อ
เป็นหยัง
ถ้าบ้านห้วยไผ่ข่อยจำได้เลยที่เพิ่นไปแจ้งเฮามืองานอยู่น้ำพอง
ตี
เออไปแจ้งอยู่หม่องมือนั้นข่อยนั่งอยู่น้ำผู้
เออ ใช่ไหมบัดนี้
มือไหนอยู่งานอยู่น้ำพองนั่นอยู่ข้างผู้
เขาได้มาอีกว่าปีนี้แม่
ฮะ
อยู่
งานงิ้วหนองกรุง
เออ
งานงิ้วหนองกรุงเขาได้มาอยู่ไปเบิ่งอีกในเด้ออีแม่เด้อมากบ่มากบ่ เออขันมากกับไปเบิ้งให้อีกแน่นะครับขันมีงานกระจางอีกแน่เด้อนะครับขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนนะครับที่ให้กำลังใจขอบคุณแม่ล่องขอบคุณ ปลาหมึกทอดจากแม่วัด
ข่อยคือว่าได้กินน้ำเจ้า
ยังก่อ
ปลาหมึกทอด
เธอมาก่อน
โอ้ยเอามาแก้มเรานะเนี่ย
ฝากไปหาแม่วัดในเรื่องปลาหมึกนี่
เออนั่นแหละ
เออ
แหละ
ไปยัง
ขาวขาว
เล่าอย่าง
ข้าวเดียวค่อยเบิกกินเบิร์ด
นะครับบ้านมูนี่นี่บ้านมูฉัน
ไผ่
อีแกน
บ่อีค่ะอีเนี่ยทนังคือใส่ละพี่แจนมาเนี่ย
อีตัว มาหากูไปกินเขาเฮียน
ไปจ้าไหนต่อ
ญาติตะคนบูจ้าวะนกพงศกรมาอยู่นี่นี่นั่งอยู่ทางหลังคอยเนี่ย
เดี๋ยว
อีห่านี่เป็นทางการ
อันสร้างไฟสร้างไฟ
ฮ่า
เบิ่งไฟให้นะข้าน
ไปยัง
มาแล้ว
มันนึกว่าเห็นหน้าจะเลยจะเบิ่งเบ้าของมึงหัน
ไม่มีแต่บ้านเพื่อนนะครับแล้วก็เจ๊มะนาววันนี้เจ๊มะนาวเข้ามานะครับ
ครับครับขอบคุณหลาย เจมาเน่าวิเศษแล้ว
เจ๊มะนาวเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นเจ้าหนี้ด้วยนะครับ
ว้าว
เอาดีวะ
เออเอาแต่เพื่อนก็ได้เจ้าดีเขาจะเป้าเบ้า
นั่นแหละครับทำไมเรียนน้ำกันตะกี้หลอกกันบ้านตะกี้แกนดิ เห็นดีปะ
โอ้แสดงว่ามันเป็นยังสี่ติแม่
อีหลี
เป็นแบบไหน
อีหลี
แสดงว่าเจ้าปึกติ
เอาจะไม่ได้ค่อยได้ยินตีครับพักเพ้ย
บางไหน
จบเพราะเพื่อน
ถูกเขาเพื่อน เอานะครับจะได้กับฝากผลงานฤดูกาลปีที่6นะครับของหมอลำเสียงหกนกพงศกรนะครับไปในอมอกอมใจแน่นะครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับเทิงบอดนกเทิงบอดนูนะครับบ่ได้มีตั้งแต่หมอลำเสียงมีหกด้วยครับ
แม่ครับ
นะครับฝากนะครับหมอลำอลังการโชว์นะครับอีกคณะหนึ่ง
ครับผม
ราคาเริ่มต้นบ่แพงครับ200,000 กว่าๆกับมาหาพี่น้องได้แล้วครับหมอลำอลังการโชว์มื้อนี้เล่นอยู่บ้านเสริมอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
ครับ
คนที่ถามหาว่ากำนันแพทย์ไปใส่
ครับผม
เออไปใส่
พูนอยู่บ้านเสริมพุ่น
ครับเพราะว่ากำนันแพทย์ไปบริหารวงหมอลำอลังการโชว์นะครับผม
ครับ แมนครับ
ฮะบริหาร
แม่
ผมว่าขึ้นยากแต่น้อย
อาสาไม่ต้องขึ้นยาก
ไม่ยัง
บริหารคนบริหารเงิน
โอ้
แมน
บริหารคน
แมน
แมน
โอ้ยผมว่าขึ้นน้ำเดนเซอร์อยู่หันได้บ่
เป็นอย่างที่บางสั่น
ไม่ได้
พิษกันนีแม่เจ้าบ่ได้รับสมัครแดนเซอร์ใหม่เด้
เป็นอย่างที่บางสั่น
เมียมันเคิงว่องผู้นี้
เมื่อหนึ่งเนี่ยตีกัน
เป็นจังไหน
มึงรู้ว่าไง
ว่าอย่าง
สูสามัคคีกันสู้ที่ตายดิมันมา
เออเจ้าก็ควรเอาไปบอกจังสั่นกับหัวเจ้า
อุ้ย ตอนนี้หนูโสดค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเป็นหยังปาก
หนูโสดค่ะหนูโสด
บักอยู่ทั้งรถซื้อมาอย่าง
บ่มี
บ่มีเจีย
มื่อนี้บ่มีไผมานำ
โอ้ขอโทษขอโทษขอตาฝา
ยาย ยาย
จ๋า
อย่าว่าแต่บนรถเถอะ
ทำไม
หนูเห็นใน story ด้วย
โอ้ยไม่ได้ให้ร้านว่าให้ได้น้องไปยิง จับขัดใจ
ไม่ก็เขาเป็น number one ไงเราต้องเชียร์
เดี๋ยว
ต้องให้เกียรติเขา
บัตรไหน number one
กับบักยูใน story นั่นแหละ
อ๋อตะวันแดง number one
นี่โตนนี่โตน
มึงบอกให้กับหูดิ
นี่โตน
โอ้ยหนอ
ท่านมานับเบอร์วันกับนี่โตนอยู่
ยัง
นี่โตนมากาลสินธุ์นั่น
นี่ตัวไม่ยังปากกาฬสินธุ์
เอามากาสินนับเบอร์ทู่ส่วนตัว
โอ้ยหาบอกไปทัวพี่น้องเสียรถบ่พี่น้องเสียบ่วานุโสเสียบ่
บอ
โอ้ยน่ากลัวจัง
พวกเป็นพี่น้องน่ากลัวดิ เจ้าน่ะน่ากลัว วันละปวดใจ
โอ้ยกับหัวตะบอกกันตัวนี้ไหม
มันสิเตยมันขึ้นดอกเมื่อนี่
ไก่เมาเนี่ยเปียงเมาไม่ได้ตีแม่
แม่
ติดแต่เห็นมันขึ้นเลยมือนี่ฮะ
ใครสิเหงานอนเดียว
ตีนะครับจะได้กับขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยครับเด้อเมื่อนี้เพิ่นจ้างถึงหมอลำเสียงมีหก
ครับผม
จ้างถึงรถแห่เสียงมีหกพร้อมขอบคุณหลายๆคร
ครั
บขอบัคุณนะครับท่านเจ้าภาพขอให้รับรวยๆขอให้เจริญเจริญขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันละกันนะครับท่านเจ้าภาพครับผมมื่อนี้จ้างรถแห่เสียงมีหกมาเลิศเลิศข้าเจ้าว่า
บ ขอบคุณหลาย ที่
ข้าเจ้าว่าดอกว่ากูไม่ได้ว่าดิ
พี่น้องกับสิมวนยุ่นหลาเอาอีหละ
เอาบักลาน้อยแนะนำตัวกับพี่กับน้องลูกก็เดาดีแฮะ
สวัสดีครับผมน้องกังฟูนันทภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับน้องกับ
กังฟู12 ปีซับอาอาย
ดีในนั้นเงินไม่ได้จ้างไม่ได้จ้างจักบาท ปากเงินมิตรเต้ยเต้ยเต้ย ลูกเจ้าที่บักเต้ยบักเต้ยเป็นลูกเจ้าบอกไปถามดู ไปถามดูบักเต้ยเป็นลูกเจ้าบอกจังไหนจกมาเงินนี่ใส่จกมาไฟเอาเบิด ได้เบิดหลักไปเบิดเอามา นี่ผู้ใดเรา
กันบ่เนาะ
เคยเห็นบ่
ตายตายบอสจะขอเตยจะเสียเงิน
เคยเห็นบ่ทั้งถือตาทั้งเสียเงิน
ได้จักบาท
100
วิใส่
เงินไหน
ขอบคุณค่ะ
วะ
เอาอีหลาบอกกับพี่น้องมาดิ
ไอ้ล่ะ
สวัสดีค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ
จ้า
ค่ะอีลาก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอขอบคุณมาลัยจาก ยี่ใส่อะไรยาย
เดี๋ยวลูก
มาลัยจากบ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนะคะแล้วก็แม่อ่อนน้องวอซอด้วยค่ะ
ครับ แม่อ่อนน้องวัดซ้อ
แล้วก็ขอบคุณแม่ขวัญนะค
ครับ
จ้า
ะ
ขอบคุณที่หักที่เมตตาอีหลาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากซื้อฝากเสียงน้องอ๊ะอายสกุณาพรไม่ได้ออกอกใจของพี่ของน้องน้ำแดงกันแล้วกันนะครับ
พ่อจ๊ะ
จ๋า
อันที่ลาขอขอบคุณของฝากของตอนน้ำเด้อค่ะอันแม่เพิ่นเอากบให้
เอาอย่างก่อนลูก
แม่เพิ่นเอากบให้จ้ะ
กบให้
กบ
กบมันเป็นหน้าตาไงเรียนดู
เอามาเห็นเสื้อจะไปสังเกตลักษณะเดียว
โอ้อีพ่อยังว่าแต่หลายจ้ะ
ฮะ
เอาฉายาพ่อชื่อว่ากบไม่ใช่เหรอ
โอเจ๊กบเหรอ
พ่อลองทำ1 2 3
มันบ่คือโกด
มันคืออย่าง
เขียนตาปาก
โอ้ยเนาะเออ
ครับเอามารบกวนเวลาพี่น้องแล้วนะครับบัตรที่นี่นะครับสีน้ำผ้าพี่น้อง
แม่นครับ เข้าสู่ลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นแล้ว
แมนครับเนาะเข้าสู่ลำเลียงต่อก่อนทำนองขอนแก่นในค่ำคืนนี้เสนอในช่องเรื่องเกาหลีผีน้อย
ครับผม
ให้พี่น้องในเบื้องในช่วงม้วนๆจนสอดแจ้งน้ำกันเมื่อนี้เอาหอดจากโมงครับเอาหอดจากโมง
ครับผม 2 โมงเช้าโอเคไม่จะสอนอ่อนซ่อนไม่จะสี
เดี๋ยว
ปีนี้ฮะ
2 โมงเลยดิ
เอาเพิ่นหาเพิ่นบ่เมียเนาะ
เออเอา
นี่เพิ่นเป็นตัวโกงเลยพี่น้องถ้าเบิ่งเพิ่นแน่ปี
นี
พี่น้องอย่าเฝ้ากลับเด้อค่ะห
แรก่ได้รับเรื่องเต็มตัว
จ้า
นูออกพ่อดึกดอกค่ะหนูออกเศร้า หนูออกตี 5ค่ะ
มื้อนี้ได้ออกตี 3 ครึ่งแน่นอนเพราะว่าเวลาบ่ทันเดินไปไหนเอาพี่น้องครับชมลำเลืองต่อก่อนคอนเสิร์ตส่งท้ายกันแล้วกันขอบคุณหลายๆครับ
เออ